มีฝุ่นถูแต่เช้าเลยเนี่ยเย็บผ้าฝุ่น
อันนี้เป็น อ๋ออันนี้พี่ถูไปรอบแล้วหนึ่งเหรอครับ
ถูไปแล้ว
โอ้เงามากเลยดูดิถ่ายออกมาแล้วโอ้โห สะอาดโอ้ไม่มีคราบไม่มีฝุ่นเลย
กวาด
อันนี้อ๋อนี่ที่ใช้อยู่ตรงนี้ อันนี้ที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับผมตัวนี้ เป็น Tiger Mop 16 นิ้วนะครับเวลาใช้เสร็จก็ สลัดทิ้งนะครับแล้วก็หงายหน้าผ้าไว้แบบนี้นะครับผม พื้นเงามากเลยดูนะครับโอ้โห ใช้สินค้าเจ้าของบ้านก็ใจดีด้วยนะครับให้ถ่ายน่ารักโอ้โหพื้นสะอาดจริงๆครับไม่มีฝุ่นเลย โอเค งั้นขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ อันนี้เรามาชม บ้านลูกค้านะครับ บ้านลูกค้า นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสินค้ายังมีใช้งานอยู่นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าประจำใช้มานานมากพื้นเงามากนะครับไม่มีฝุ่นเลย นะครับอันนี้ใช้ Tiger Mop 16 นิ้วอยู่นะครับเป็นลูกค้าของ Tiger Mop แล้วก็แนะนำลูกค้าให้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมาดูแลกันประจำโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังต่อไปนะครับ วันนี้เข้ามาดูลพบุรีนะครับสวัสดีครับ